ขณะที่ทางนั้นของทัพเรือภาคที่3ครับได้มีการจัดพิธีตรวจความพร้อมองค์บุคคลและก็องค์วัตถุนะครับเพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคาม9ด้านครับพลเรือโทสุวัตดอรสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3าผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค3ได้เป็นประธานในพิธีตรวจความพร้อมกําลังพลโท ขอ,ของกำลังพลนะครับแล้วก็ยุทธปกรณ์แล้วก็พิธีสวนสนามนะครับทางทะเลโดยมีทางนั้นของเรือรบหลวงกระบุรีทําหน้าที่เป็นเรือประธานในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีเรือในบัญชีที่กําลังร่วมส,นสวนสนามทางทะเลอย่างสมเกียรติที่บริเวณฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่3ในวันที่19กันยายนที่ผ่านมาครับเพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบขีดความสามารถแล้วก็ความพร้อมของกําลังพลแล้วก็ยุทธปกรณ์ในพื้นที่ ตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือกันระหว่างกองทัพภาคที่3นะครับเป็นกองทัพเรือภาคที่3และก็สูงน,นํานวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค3เป็นการป้องกันและก็รับมือนะครับสำหรับภัยคุกคามทางทะเล9ด้านอาจจะเป็นผลประโยชน์สําคัญในการรักษาธิปไตยและก็ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลด้วยครับ ทางนี้ค่ะมีนายทหารสัญญาบัตรในการบังคับบัญชาของทัพเรือภาคที่3นะคะระดับผู้อํานวยการกองและหัวหน้ากองขึ้นไปมาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงสแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความพร้อมของกองทัพเรือภาคที่3ในการปกป้องผืนทะเลของไทยขณะเดียวกันสอนชนภัก3ก็ได้ย้ําถึงบทบาทในการบูรณาการด้านความมั่นคงทางทะเลทั้งการป้องกันการกระทําผิดกฎหมายการคุ้มครองทรัพยากรและการรักษาความสงบเรียบร้อยในทะเลไทยสําหรับพิธีตรวจความพร้อม ในครั้งนี้ค่ะเป็นการแสดงถึงศักยภาพทางทหารแล้วก็ยืนยันถึงเจตนารมณ์ร่วมของทัพเรือภักที่3แล้วก็สอนชนภัก3ที่จะปกป้องผืนทะเลของไทยและทํารงรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะนอกจากนี้นะครับเมื่อวันที่21กันยายน2568ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเวลาประมาณ1นนาฬิกานาทีครับทางด้านของศูนย์นำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองครับก็และก็ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนองก็ได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับจากเรือต่อโชคพรชัย9้าครับว่ามีนายสุวรรณอายุ64ปีนะครับหรือว่าไต่เรือนะครับเกิดอาการเจ็บปวดกระทันหันหมดสติทึ่งทางด้านช่างเครื่องก็ได้มีการรีบนะครับนำ มุ่งหน้าสู่เกาะพยายามนะครับเพื่อที่จะส่งตัวผู้ป่วยเข้ารักษาที่รอพสตเกาะพยายามพร้อมกับประสานสายด่วน1669แต่ว่าผู้ป่วยก็เสียชีวิตก่อนที่จะถึงที่หมายนะครับร่างก็เลยได้มีการถูกนะครับนำเข้าฝังนะครับที่ท่าแพกิตอนันต์นะครับเมื่อเวลา9นาฬิกาต่อมานะครับ แล้วต่อมาค่ะทางสอนชนจังหวัดระนองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพประจําศูนย์ไปโป้มูลนิธิพงไล์นะคะตํารวจสอพอปากน้ําแล้วก็โรงพยาบาลระนองมาเข้าตรวจสอบในเบื้องต้นจากการทราบการจากลูกเรือค่ะว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีโรคประจําตัวหลายโรคทั้งความดันเบาหวานแล้วก็ได้รับการยืนยันจากแพทย์ค่ะว่าเสียชีวิตด้วยโรคประจําตัวไม่พบเหตุ ผิดปกติอื่นใดค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นําร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลระนองเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตโดยละเอียดต่อไปค่ะ